สวัสดีครับ ฉอชิง เอ่อที่นี่ด้านด้านหลังเป็นอนุสาวรีย์อาสาทหารอาสา เป็นที่เก็บบรรจุอัฐิของนักรบทหารอาสาไทย ที่ไปรบอยู่ทาง ยุโรปสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ไปเสียที่ฝรั่งเศส แล้วก็นำมาเอาอัฐิมาบรรจุไว้ที่ตรงนี้ ครับก็สดุดีวีรกรรมของท่านที่ ไปไปรบ ไปอุทิศชีวิตเอาไว้ ทำให้ประเทศไทยเรา สร้าง ที่ยุโรป วันนี้มีคนพูดถึงเรื่องรัฐประหาร กับ การ ปฏิวัติ ก็อยากจะใครจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับ สองสองเรื่องนี้ แล้วก็อาจจะมีรายละเอียดเรื่องอื่นเข้ามาด้วย ในวงจรอุบาทเหล่านี้เนี่ยในประเทศของเรา นับตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า ที่มีคณะราษฎรคณะราษฎร ท่านได้เปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชเป็นประชาธิปไตย ประเทศของเราหลังจากกลุ่มอำมาตย์ กลุ่มอำนาจนิยมในประเทศนี้ ได้ตีพลิกฟื้นกลับ แล้วสถาปนาระบอบการปกครอง ในระบอบเผด็จการแผนใหม่นั้นขึ้นมา ก็ มีวงจรเรื่องนี้มาโดยตลอดการเปลี่ยนแปลง โครงสร้างก็อยู่ในโครงสร้างอันนี้มาโดยตลอด ทำให้ประเทศเราเสียโอกาส แล้วก็ไม่เพียงแต่เท่านั้น เงินทุนสำรองของประเทศงบประมาณของประเทศ ก็ถูกคนเหล่านี้นำไปปู้ยี่ปู้ยำ ไม่ได้เกิดประโยชน์ ในเศรษฐกิจในระบบ ทำให้ประชาชนเราซึ่งเป็นคนจ่ายภาษี ค้าขายกำไรเก็บเงินกำไรเข้า เงินเป็นเงินทุนสำรองของประเทศเนี่ย ไม่ได้รับประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้เลย วันนี้ก็ยังคงยังคงพูดกันถึงเรื่องรัฐประหาร รัฐธรรมนูญสิบเก้าฉบับรวมทั้งธรรมนูญการปกครองชั่วคราว วงจรเหล่านี้ ใน สองสี่เจ็ดห้า ถึงปัจจุบัน แปดสิบ แปดสิบ ปีแล้วนะครับ ไม่ถือว่า น้อย ถ้าเป็นอายุของคนเนี่ยมัน สองรุ่นเข้ามาแล้ว แล้วก็วงจรนี้ก็ยังมีอยู่ วันนี้จะมีรัฐประหารไหม วันนี้จะมีปฏิวัติไหม อย่างนี้มาโดยตลอด วันนี้อีกก็เช่นกัน แต่อยากจะเรียนว่าการรัฐประหารการปฏิวัตินั้นต้องมีวัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์ที่จะต้องทำเนี่ยต้องการแย่งอำนาจกัน แต่วันนี้เนี่ยการปกครองประเทศเนี่ยอำนาจเนี่ยเป็นของเผด็จการอำมาตย์ไปแล้ว โครงสร้างของอำมาตย์ใหญ่สุดก็คือคณะองคมนตรี วันนี้คณะองคมนตรีที่ก่อการรัฐประหารเมื่อ สิบเก้า กันยายน สี่เก้า อำนาจอยู่ในมือหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกองกำลังติดอาวุธที่ทำตัวเป็นโจรพรางตัวในกองทัพของชาติ ก็รับใช้อำมาตย์กลุ่มนี้ คุกคามรัฐบาลกลางในประเทศนี้มาโดยตลอด กระบวนการยุติธรรมในประเทศนี้ก็เป็นเครื่องมือของระบอบนี้มาโดยตลอด สื่อก็เช่นกัน โตมากันกับในระบอบการปกครองอย่างนี้ วันนี้การปกครองเป็นการปกครองของกลุ่มขุนนางอำมาตย์ชั่วเหล่านี้ในแผ่นดินนี้ ที่สิงสู่เป็นภาระเป็นต้นทุนที่ประเทศนี้ต้องจ่ายในราคาที่แสนแพง เพื่อให้คนเหล่านี้ดำรงอยู่ในสถานะที่กดขี่เอารัดเอาเปรียบ ยัดเยียดความจน ยัดเยียดหนี้สินมาโดยตลอด เขาจะไปรัฐประหารใคร ประเทศนี้ประเทศของเรานี้ปัจจุบันยังคงอยู่ในอำนาจของการรัฐประหารคอมอชเมื่อ สิบเก้า กันยายน สี่เก้า จวบจนปัจจุบันก็ยังอยู่ในสถานการณ์และในสถานภาพของอำนาจรัฐประหาร ผู้บัญชาการตัวใหญ่สุด วันนี้หูตาสว่างแล้วใช่ไหมครับว่าใคร คงไม่ต้องไปพูดถึงตรงถึงตรงนั้นมาก ไม่ใช่เพราะกลัวหรือกล้า แต่เป็นเพราะว่าควรหรือไม่ควร ความกลัวเมื่อมายืนกันอยู่ตรงนี้ทุกท่านเนี่ย ผมว่าท่านที่กล้าขึ้นเวทีนั้นความกลัวได้หมดไปแล้ว มันเหลือแต่ควรกับไม่ควร การรัฐประหารจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเหมือนอย่าง สิบเก้า กันยายน สี่เก้า เมื่อรัฐบาลในระบอบประชาธิปไตย ในรัฐธรรมนูญ สี่สิบ ได้สร้างโครงสร้างทางเศรษฐกิจ ควบคู่กับโครงสร้างทางการปกครอง ในระบอบที่เรียกเรียกว่าเป็นระบอบของประชาชน ที่เรียกว่าประชาธิปไตย การปกครองที่เป็นของประชาชน โดยประชาชนและเพื่อประชาชน ภายในโครงสร้างการปกครองอันนี้มีโครงสร้างทางเศรษฐกิจเอาไว้เป็นชุด โครงสร้างทางเศรษฐกิจ สังคม การศึกษา วัฒนธรรม เป็นโครงสร้างที่ต้องการพัฒนาเป็นโครงสร้างของผลประโยชน์ของประชาชนในประเทศทุกคน ทุกหมู่เหล่า ทุกชนชาติ และทุกศาสนา มันเป็นผลประโยชน์รวม และมีผลิตภัณฑ์มวลรวมอยู่ตรงนี้ทั้งสิ้น ซึ่งต้องบริหารและจัดการโดยนำเอาทรัพยากรที่บรรดามีของประเทศนั้นมาใช้เป็นต้นทุนในการบริหารประเทศ เอาไว้เพื่อทำให้ประเทศทันสมัยเจริญรุ่งเรืองและเข้มแข็ง เพื่อส่งต่อประเทศให้กับคนรุ่นต่อไป แต่สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นไม่ได้ ภายใต้โครงสร้างของระบอบการปกครองเช่นอย่างทุกวันนี้ ระบอบการปกครองทุกวันนี้โดยโครงสร้างแล้วตัวขุนนางอำมาตย์ชั่วที่รวยอยู่กระจุกตัวเดียวร่วมกับกลุ่มทุนล้าหลังเนี่ย เขายัดเยียดเขาครอบครองสิ่งเหล่านี้ไปเสียสิ้น การบริหารจัดการของรัฐบาลในชุดปัจจุบันแม้ว่าจะชนะการเลือกตั้งแต่ก็เป็นการชนะการเลือกตั้งภายใต้ระบอบการปกครองที่ไม่ใช่ของประชาชนเรา ฉะนั้นการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลเช่นนี้จึงต้องทำธุรกิจให้กับกลุ่มเหล่านี้เขา งบประมาณที่จะเอาไว้สำหรับบริหารประเทศต้องบริหารเพื่อผลประโยชน์ของกลุ่มทุนของกลุ่มเขา จึงจะอยู่ได้ มีช่องทางและมีพื้นที่เพียงเลียวเล็กนิดเดียว ที่รัฐบาลจะยืนตัวอยู่ได้ในสถานภาพการปกครองเช่นนี้ นั่นคือต้องทำงานให้กับเขา และอีกส่วนหนึ่งต้องทำงานให้กับประชาชนเรา ซึ่งเป็นภารกิจที่หนักมาก หนักจนบางครั้งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะต้องมีอันเป็นไป ประเทศที่ไม่มีความมั่นคงเช่นนี้การคบค้าทำไปทำมาหากินกับนานาอารยประเทศย่อมยากลำบากมากที่ได้รับความเชื่อถือ ซึ่ง ผลที่จะตามมาคือเศรษฐกิจมันจะหดตัว แล้วมันจะไปรวยกระจุกตัวอยู่เพียงแค่กลุ่มคนที่เป็นเจ้าของระบอบการปกครองอันไม่ใช่การปกครองของประชาชนนี้เท่านั้น เงินวันนี้ในประเทศแม้ไม่มียังจะไปกู้มา นี่คือเงินในอนาคตของเรา ซึ่งเราจะต้องเป็นผู้จ่ายกู้มาก็ไม่ได้กู้มาเพื่อลงทุนลงไปในระบบเศรษฐกิจเพื่อให้เกิดรายได้แต่กู้มาเพื่อมาการกินโกง ปัญหาเหล่านี้หนี้สินเหล่านี้ในอนาคต เราต้องเป็นผู้จ่าย โครงสร้างระบอบการปกครองอย่างนี้อยู่นานวันไป ประชาชนเรามีแต่นับวัน ต้องถดถอย ต้องยากจน มันเป็นโครงสร้างบนความทุกข์ยาก ความยากลำบากในการกระเสือกกระสนดิ้นรนเอาชีวิตเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัว ยังไม่มีทางหลีกเลี่ยง ในการปกครองเช่นนี้ เป็นอุปสรรคต่อปัญหาต่อการขับเคลื่อนประเทศเป็นอย่างมาก แล้ว ยากมากที่จะเปลี่ยน ถ้าตราบใดที่เรา ไม่ลุกขึ้นมาแก้ปัญหาของพวกเราด้วยตัวของเราเอง การผ่านองค์กรสถาบันทางการเมืองซึ่งถ้าในยามปกติเรียกว่าพรรคการเมืองนั้นเป็นสิ่งที่ถูกที่ควรแล้ว ในระบบรัฐสภา แต่ในระบอบการปกครองที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างนี้เนี่ยการจะแก้ปัญหาในระบบรัฐสภานี้ เราที่เห็นรัฐธรรมนูญเพียงอย่างเดียววาระสามยังต้องชะงักงัน เนื่องว่าจากเจ้าของระบอบการปกครองไม่ต้องการให้แก้ให้เปลี่ยน ปัญหา การเผชิญหน้ากันอย่างนี้นั้น สิ่งหนึ่งที่อยากเตือนไปก็คือว่าขอให้ ทางฝ่ายที่ เป็นอำมาตย์เนี่ยท่าน ถ้าจะต้องลดลาวาศอกมายืนอยู่ในพื้นที่ในการปกครองประชาชนเราได้ก็ควรจะมา เพราะไม่เช่นนั้นการเผชิญหน้าในอนาคตมันรุนแรงมาก ที่รุนแรงก็เพราะว่า ประชาชนเราตื่นแล้ว รู้จักว่าตัวเองเป็นใครแล้วจะไม่ยอมให้กับพวกท่านอีกต่อไปแล้ว ขาดแต่วันเวลาเท่านั้นเอง ว่ามันจะเมื่อไหร่ ไม่ว่าท่านจะชอบหรือไม่ชอบ ประชาชนเราไม่ยอมแน่นอน ก็ได้แต่ด้วยความปรารถนาดี ในขวบแปดสิบปีมานี้เนี่ยท่านทำร้ายประเทศของเรามายาวนานพอสมควรแล้ว ควรจะละเลิกวางและถอยไปซะ ถอยไปซะ อย่าได้สร้างความเดือดร้อนและความร้าวฉานให้เกิดขึ้นในประเทศ ของเรานี้อีกต่อไปการก่อกรรมทำชั่วข้างหลังเมื่อสิบเมษายนสิบเก้าพฤษภาที่ผ่านมานั้น มันรู้เห็นไปทั่วโลก การมาจัดฉากฆ่าคนอยู่ในกลางเมืองหลวงศูนย์กลางอารยธรรมของประเทศเป็นที่ตั้งของอารยธรรมของประเทศศิลปกรรมในประเทศ ยังไม่อายฟ้าไม่อายดินไม่กลัวผีไม่อายสางอย่างเงี้ย และยังเอาความผิด ไปให้กับคนตาย จับติดคุกติดตาราง ยังไม่มีหิริโอตตัปปะ ไร้สิ้นซึ่งความ สำนึก อย่าได้คิด ว่าสิ่งที่พูดและวาทกรรมที่สร้างขึ้นมาน่ะคนเขาจะเชื่อ ที่เขาต้องยอมเพราะว่าพวกคุณน่ะไม่มีปืน ประชาธิปไตยการปกครองประชาชนวันนี้มันไม่มีปืนเท่านั้นแหละ คนมันไม่มีใครกลัวใคร ไอ้ที่มันกลัวมันกลัวคนที่ของที่อยู่ในมือของคน และยิ่งคนที่เป็นโจรพรางตัวอยู่ในกองทัพของชาติ วันนี้กองทัพไม่ฟังประชาชน ไม่ฟังตัวแทนของประชาชน ผู้ได้รับความไว้วางใจของประชาชนเราเข้าไปบริหารประเทศบริหารราชการแผ่นดิน ยังคงยอมฟังคำสั่งบังคับบัญชา ของขุนนางอำมาตย์ชั่วโดยชนะโดยเฉพาะองคมนตรีของประเทศนี้ ที่ก่อกรรมทำชั่วแก่แผ่นดิน สร้างหนี้เลือดหนี้ชีวิต เต็มถนนลาดดำเนิน ใจกลางเมืองหลวงศูนย์ทางทางธุรกิจทางการเงินอย่างสี่แยกราชประสงค์ก็ทำ ส่งคนมา บ่อนทำลายกำลังของประชาชนก็ทำทุกรูปแบบ ถอยไปซะอำมาตย์ชั่ว วันเวลาของพวกแกมันอายุมันสั้นลงสั้นลง อย่าทำก่อกรรมทำชั่วกับแผ่นดินนี้อีกต่อไป ลังมาริมหน้าผา ยังทัน กับใจก็คือฟากฝั่ง บ่วงกรรมที่ก่อ ถ้าเข้าสู่ระบอบการปกครองประชาชน เรายังพอจะ ใช้คำของท่านเนลสันแมนเดลาที่ได้ว่า เราคงไม่สามารถสร้างชาติ ภายใต้ความโกรธความแค้นความเกลียดชังได้ เราจะต้องรวมกันเป็นหนึ่งเดียวสร้างชาติของเราขึ้นมาใหม่ แต่วันนี้การจะปองดองจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ปองดองในความหมายต้องยอมอยู่ภายใต้การปกครองที่ไม่ใช่ของประชาชนอย่างนั้นหรือ อย่างนี้ไม่เรียกว่าปองดอง อย่างนี้เรียกว่ายอมจำนนต่างหาก ประชาชนจะไม่ยอมจำนนต่อใดๆต่อการปกครองที่ไม่ใช่ของประชาชนอีกต่อไปแล้ว ประชาชนเรามีการปกครองของเราเองที่เรียกว่าระบอบการปกครองประชาธิปไตย โดยประชาชน เพื่อประชาชนและมีประชาชนเป็นเจ้าของ และขอปฏิเสธการอยู่ภายใต้การปกครองใดๆอันไม่ใช่เป็นการปกครองของประชาชนเรา ท่านฟังเอาไว้ วันนี้ ส่งนายทหารนอกราชการ ออกมาดำเนินงานพุ่งตรงไปยังมานายกรัฐมนตรี ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ที่ชนะการเลือกตั้งมาอย่างท่วมท้นด้วยคะแนนสองร้อยหกสิบห้าเสียงเมื่อวันที่สามกรกฎาคม เข้าปฏิบัติหน้าที่ตามมาตราหนึ่งเจ็ดหกของรัฐธรรมนูญฉบับโจรนี้ โดยแถลงนโยบายต่อรัฐสภาและสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา นับตั้งแต่สิบห้าวันนับตั้งแต่เข้าปฏิบัติหน้าที่ การพุ่งตรงเข้าหารัฐบาลด้วยเหตุผลเพียงสามข้อ ข้อที่หนึ่ง จาบจ้วงปล่อยให้มีการจาบจ้วงสถาบัน และรู้เห็นเป็นใจมาอีกแล้ว ไอ้วงจรเหล่านี้คำกล่าวหาเหล่านี้เริ่มมาอีกแล้วหลังจากที่ได้เคยทำลายพระท่านปรีดีพนมยงค์ ทำลายพันท่านอาจารย์ดอกเตอร์ป๋วยอึ้งภากร และเคยทำลายแม้กระทั่งท่านพันตำรวจโทดอกเตอร์ทักษิณชินวัตร คนของประชาชนทั้งนั้น ท่านเหล่านี้ได้สร้างคุณูปการเอาไว้ให้กับประเทศชาติอย่างใหญ่หลวง และอย่างจงรักภักดี และยอมทอดกายถวายชีวิต สร้างรากฐานให้กับประเทศให้แก่ประชาชนเรา ฟื้นฟูประเทศ แม้ยามสงครามโลกครั้งที่สองก็ไม่ทำให้ประเทศต้องเสียเอกราช แม้ยามประเทศล่มสลายทางเศรษฐกิจก็ไม่เคยต้องทำให้ต้องตกอยู่ในภายใต้แอกทางเศรษฐกิจให้กับ ไอ เอ็ม เอฟ ฟื้นฟูประเทศเจริญรุ่งเรืองมาด้วยดีก็ก่อการรัฐประหารใส่ร้ายด้วยข้อความอันนี้มาโดยตลอดวันนี้มาอีกแล้วนายทหารยศพลเอกนอกราชการ เป็นเพื่อนเก่าของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีคนปัจจุบันนี่แหละ และก็เคยก่อการรัฐประหารเมื่อวันที่หนึ่งถึงสี่เมษายนสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สมัยพลเอกสันจิตปฏิมาร่วมกับจปรเจ็ด การก่อการรัฐประหารที่นั้นล้มเหลว จนกลายเป็นกบฏ การรอดตัวมาจนถึงวันนี้ได้ของนายพลเอกคนนี้ วันนี้กลับจะมาล้มรัฐบาลโดยอ้างเหตุผลหนึ่งในสามข้อว่า มีการสนับสนุนปล่อยให้มีการจาบจ้วงสถาบัน ถ้าพลเอกคนนี้หมายถึงกลุ่มพวกพันธมิตร ที่เคยยึดทำเนียบรัฐบาลอันเป็นสถานที่ราชการ ไม่ให้รัฐบาลพระท่านนายกสมัครสุนทรเวชที่ได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยเป็นรัฐบาลในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปฏิบัติหน้าที่ มีความผิดในมาตราที่หกสิบแปดการได้อำนาจซึ่งมิได้เป็นไปตามวิถีทางแห่งบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ ในกฎหมายปทวิอาญานั้นคือผิดหนึ่งหนึ่งสามคือการก่อการกบฏ ยึดห้ากระทรวง ยึดสถานีวิทยุ เอ็น บี ที ยึดสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเตรียมออกแถลงการใช้ระบบ เจ็ดสิบ สามสิบ เข้ามาใช้ในประเทศนี้ ถ้าหมายถึงกลุ่มคนพวกนี้ กลุ่มคนที่ใช้สิ่งที่สุภาพสตรีใช้แล้วไปกระทำย่ำยีต่อพระบรมราชานุสาวรีย์ เมื่อวันที่เขายึดทำเนียบล้มรัฐบาลพระท่านนายกสมัคร ขัดขวางทางเสด็จพระราชดำเนินครั้งที่พระบรมวงศานุวงศ์จะเสด็จพระเมื่อประกอบพระราชพิธีทรงเสด็จพระพี่นางสู่สวรรคาลัย ถ้าเป็นกลุ่มพันธมิตรเหล่านี้ที่มาทำอย่างนี้หมายถึงคนกลุ่มนี้เราจะไม่ว่าเลย คนเหล่านี้ ทำตัวไม่เคย เหมือนกับชาวบ้านชาวเมืองเราที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์ในประเทศนี้มาด้วยดีโดยตลอดปกป้องสถาบันด้วยชีพ ไม่ใช่ด้วยคุย เราคือเหลืองเมื่อวันที่เก้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครั้งที่พระท่านพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น เรียนเชิญทูลเชิญ กษัตริย์ที่มีอยู่ในประเทศนี้ยี่สิบเก้าประชาติมาร่วมประกอบพระราชพิธีครั้งที่พระองค์ได้เสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติหกสิบปี เราคือเหลืองในวันนั้น และคือแดงในวันนี้ แดงหมายถึงชาติ ชาติหมายถึงประชาชน เราคือแดง แดงในความหมายที่พลเอกนอกราชการคนนี้บอกว่าเราพยายามจะจาบจ้วงใช่ไหม ใช่ไหมบุญเลิศ วันที่พวกพันธมิตรทำตัวเหยียบย่ำจิตใจประชาชน เอาสิ่งที่สุภาพสตรีใช้แล้วไปกระทำย่ำยีต่อพระบรมราชานุสาวรีย์อย่างนั้น ในฐานะที่แกเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่ แกไปอยู่ไหน แกไปอยู่ไหน ทำไมไม่ออกมาเห่าหอนอย่างเดิมเช่นวันนี้ ทำไม คำปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลของแกมันมีความหมายเพียงแค่เสลดที่ถมออกจากปากแกอย่างนั้นเหรอ พลเอกบุญเลิศ ไอ้กบฏ เมื่ออดีต วันนี้ยังมีหน้าเผยอหน้ามา จะปกป้องสถาบันกล่าวร้ายกล่าวหารัฐบาลในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในรัฐบาลชุดนี้ แกเป็นใคร ไอ้ม้าแก่ เล่นแต่คอกม้าเป็นขี้คอกอยู่ในสนามม้าของแกไปก็พอแล้ว อย่าได้เสนอหน้าออกมา กลับไปเสีย เรื่องที่สอง เรื่องที่สอง หลังจากแกไปเลียก้นไอ้เปรมแล้วนะ เรื่องที่สองที่แกมากล่าวหาว่ามีการคอร์รัปชันในประเทศนี้ รัฐบาลมาอยู่หนึ่งปีกว่า ประเทศนี้หลังจากนายอภิสิทธิ์คอร์รัปชันแล้ว แกไปหัวหายหัวอยู่ไหน ปีกว่ามีอะไรให้คอร์รัปชัน เครื่องบินกิฟเฟน เรือดำน้ำ เรือเหาะ รถถังจากยูเครน ไม้ชี้ผี สิ่งเหล่านี้ เงินงบกลาโหมสมัยนายอภิสิทธิ์งบความมั่นคงกินงบประมาณแผ่นดินของประเทศนี้ไปถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่งบการศึกษา งบสาธารณสุข งบกระทรวงพาณิชย์ งบกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อการเกษตรของประเทศนี้สี่กระทรวงซึ่งเกี่ยวกับปัญหาปากท้องของประชาชนเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของปากท้องของประชาชน เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ กับมีงบประมาณเพียง ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณแผ่นดิน พวกแกกินโกงประเทศ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ประชาชนมีเงินเพียง ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของเงินงบประมาณแผ่นดินในรัฐบาลนอมินีของอำมาตย์เท่าเปรม รัฐบาลนอมินีขององคมนตรีชุดปัจจุบันนี้ แกเห็นปากท้องของประชาชน ความกินดีอยู่ดีของประชาชนอยู่ที่ไหน พลเอกบุญเลิศ วันที่อภิสิทธิ์ ออกพระราชบัญญัติ รายจ่ายกลางปีกู้เงินสี่แสนล้านตามวงเงินที่กฎหมายพระราชบัญญัติให้สามารถกระทำได้ แล้วยังออกพระราชกำหนดทับไปอีกหนึ่งฉบับเป็นอีกสี่แสนล้านเป็นแปดแสนล้าน ด้วยกระดาษเพียงแปดแผ่น เงินแปดแสนล้าน กระดาษแปดแผ่น นี่เหล่านี้ เราต้องเป็นคนจ่าย มันกินโกงไป แกไปมุดหัวอยู่ไหนไอ้บุญเลิศ ไอ้สุรยุทธ์จุลานนท์ ทำสัญญากับแพนแอม กับบอยสเกล อดีตทูตของสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็น ซี ไอ เอ ตัวแม่ ที่ประจำอยู่ในประเทศไทย ปัจจุบันออกไปอยู่ บริษัทแพนแอมภาคพื้นตะวันออกไกล เช่าเครื่องบินซื้อน้ำมัน จนการบินไทยเจ๊งหัวโตจนทุกวันนี้รัฐบาลต้องเป็นคนฟักจ่าย แกไปอยู่ไหน ไอ้บุญเลิศ แกไปอยู่ไหน ไปเลียก้นเปรมอยู่หรือเปล่า ข้อที่สาม แกบอกว่า จำนำข้าวไม่ดี เชิญคนนักวิชาการตั้งแต่กลุ่มพวกนิด้า นิด้าเป็นใคร ไอ้สมบัติธำรงธัญญาวงศ์อย่างนั้นหรือ ไอ้นี่ เคยไปนั่งอยู่ในกองบัญชาการทหารบก ร่วมกับนายสุรพงษ์นิติไกรภพ ที่ได้รับการต่ออายุการเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก่อนนายสมคิดคนปัจจุบัน รับใช้คมช. นั่งอยู่ในสนช.ออกกฎหมายสองร้อยสิบเจ็ดฉบับโดยไม่ครบองค์ประชุม พวกนี้นั่งอยู่ในกองบัญชาการทหารบก ขณะที่กองพลพวกพันธมิตรเข้ายึดทำเนียบรัฐบาล เมื่อวันที่ยี่สิบหก กรกฎาคมยี่สิบหกสิงหาคม ตรงกับวันเกิดของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ร่วมกับสมาคมหอการค้า สมาคมธนาคารซึ่งเป็นกลุ่มทุนเดียวกันกับกลุ่มทุนโรงสีและพืชผล และปุ๋ย รวมทั้งเป็นพวกหวยเถื่อน เจ้าพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ จนเป็นที่รู้กันที่ต่างประเทศ คนเหล่านี้ นั่งสุมหัวกันขณะที่ปล่อยให้ พวกก่อการกบฏยึดทำเนียบห่างไปไม่ถึงเจ็ดร้อยเมตรลอยหน้าลอยตาอยู่ โดยวันเกิดเอาชัยของวันเกิดของพลเอกเปรมเป็นวันเข้ายึดทำเนียบ แม่ทัพนายกองทั้งสามเหล่าทัพอยู่ในบ้านพลเอกเปรม พลเอกเปรมส่งพลเรือโทหจุนตามประทีป พลเอก ปฐมพงษ์เกษรสุข สามีของนายคุณหญิงสุภัตตามาสดิษฐ์กรรมการกลางบริหารพรรคประชาธิปัตย์เข้าไปให้การคุ้มกลาหัว กองพลที่หนึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกองทัพภาคที่หนึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกองบัญชาการตำรวจนครบาลตั้งอยู่ใกล้ๆ ทำผิดซึ่งหน้า ลบหลู่สถาบัน ไม่มีใครกำจัดไม่มีใครปฏิบัติหน้าที่ พวกแกสุมหัว ปล้นชาติปล้นประชาชนล้มรัฐบาลในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ใครกันคิดชั่วต่อแผ่นดิน ทำร้ายประเทศชาติ ข้อที่สามนี้ จำเอาไว้ ข้าวอยู่ในมือของรัฐคือจำนำ ข้าวอยู่ในทุนกลุ่มนี้ คือประกัน ขาดทุนกำไรจำนำยังไม่รู้แต่ที่รู้ข้าวอยู่ในมือรัฐ ขายเมื่อไหร่กำไรขาดทุนถึงจะรู้ แต่อยู่ในมือพ่อค้า ในทุน กำไรขาดทุน ชาวนาขาดทุนกำไรพ่อค้า จำนำ ชาวนาได้ คนที่มีข้าว คนปลูกข้าว ไม่มีที่ดินเป็นผู้ได้ ประกันราคาข้าว คนมีที่ดินไม่มีข้าวได้สองพัน เป็นเบื้องต้น โรงสีซึ่งเป็นกลุ่มทุนพวกนี้ได้ข้าวไป ชาวนาคนผลิตข้าวเจ้าของเมล็ดข้าว ขาดทุน มันมีอะไรดีกว่านี้หรือ ไอ้ บุญเลิศ มันอยู่ในมือของรัฐไม่ดีหรือไง ชาวนาผลิตข้าวคนผลิตได้ประโยชน์มันไม่ดีอย่างไร ไปลงนรกซะ มาจากไหน กลับไปทางอื่น สักวันหนึ่ง ระบอบการปกครองของประชาชนเรา สามารถสถาปนาได้ในประเทศนี้ คนอย่างพวกแก อำมาตย์ชั่ว ถ้าจะยืน ในประเทศนี้ต้องยืนในพื้นที่ของการปกครองของประชาชนเราจึงจะอยู่ได้ หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่าเทียมกัน พี่น้อง เรามีการปกครองของเราเองแล้ว นับตั้งแต่คณะราษฎร สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้ปลดปล่อยประเทศ และได้ปลดแอก จากบ่าของเรา พวกเราเป็นเจ้าของประเทศด้วยกันทั้งหมดทั้งปวงทั้งสิ้น ทวงเอาประเทศนี้ของเราคืนมา จากพรรคอำมาตย์ชั่ว องคมนตรีกลุ่มนี้ หัวหน้าโจรกลุ่มนี้ เวลามันรัฐประหาร เวลามันปฏิวัติมันใช้อาวุธมาข่มเหงเรา กดคอเรา มันออกกฎเถื่อน ให้เราไม่มีอาวุธ เอาไว้ต่อสู้กับมัน ให้เราสู้ได้แค่มือเปล่า ยอมไม่ยอมอนาคต พวกเราตัดสินใจด้วยด้วยตัวพวกเราเองทุกคน เราคือผู้เสียหาย ผู้เสียหาย ผู้เสียหาย ยอมไม่ยอม ตัดสินใจเอา ประเทศนี้เป็นของเราทุกคน อนาคตของประเทศอยู่ในกำมือเรา ลุกขึ้นสู้ ขอบคุณพี่น้อง